ผมจะออกทริปต่างจังหวัดคนเดียวเป็นครั้งแรกนะทุกคน เฮ้ยทำไมรถมันสายๆวะ โอ้โห ชัดเจน ยางแบน กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่าสำหรับวันนี้นะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งวันที่โอ้โหผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะออกทริปต่างจังหวัดคนเดียวเป็นครั้งแรกนะทุกคนผลที่ผมต้องออกทริปคนเดียวเป็นคนขับคนเดียวก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมีสาวไปด้วยฮะก็คือน้องน้ำตาลนั่นเองนะซึ่งวันนี้เลยพิเศษมากๆเลยว่าจะมีสาวเนี่ยซ้อนท้ายเราไปที่จังหวัดอยุธยานะผมก็จะไปขี่ช้างเล่นอะไรอย่างงี้นะก็เลยบอกว่าอยากจะชวนสาวนะฮะไปเที่ยวกับเราด้วยนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยผมก็เดี๋ยวจะไปแวะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนแล้วกันหลังที่เราเนี่ยจะเดินทางไกลนะเราไปดูแลรถของเราให้แบบว่าสภาพแบบพร้อมใช้งานกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องไปรับน้ำตาลเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็ไปจอดตรงนู้นแล้วกันนะครับไป
A few moments later.
ไอ้ตอนน้ำตาลมา
อ่ะก็เธอน่ารักและน่าลอง ยิ่งดูยิ่งสวยก็เบอร์ตอง อย่างนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวท็อปพวกเน็ตไอดอลยังต้องยอม ขนาดพี่วินยังเลี้ยวมองจะ
เอาเดี๋ยวบอกให้ไปรับ
ก็ช้ารอตั้งนานแล้ว
โอ้ยก็จะไปรับสวยๆซะหน่อยทำคลิปสวยๆวันนี้รู้ยังจะไปไหน
ไม่รู้จ้ะ
วันนี้จะไปอยุธยาแต่ว่ารถคันนี้ไปนะ
ใช่หรอทำไมต้องรถคันเนี้ย
เพราะว่าอยากเดินทางแบบว่าดูว่าหลายๆคนเนี่ยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันจะไม่ร้อนหรอ
จะกลัวอะไรอุปสรรคมีไว้ฝ่าฟันรู้ยังเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปเลยเพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องก็วันนี้เดี๋ยวเรากลับมา feel เก่าบ้างทุกคนโอเคก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาออกเดินทางเลยไหม
เอ้ยต้องอันนี้ป่ะใส่หมวกใส่ถุงมืออะไรด้วยใช่ไหม
อ่ะใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วยใส่ถุงมือด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเอาก่อนอยู่หลังรถอยู่หลังรถโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ในการขับขี่รถเพื่อความปลอดภัยก่อนแล้วเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยนี่โอ้โหแต่งตัวแบบว่าปลอดภัยมากออกเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะมีติดติดหลังหลังหลังกล้องอยู่หลังหมวกอยู่แต่ว่าจะไม่คุยกันนะดังนั้นเดี๋ยวก็อาจจะใช้กล้องหน้าเป็นหลักเออเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะทุกคนหุยตื่นเต้นอ่ะวันนี้เราก็จะแบบว่าได้ออกทริปสักที นี่เรากำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะ ไปโอ้โหตื่นเต้นเลยทุกคน เป็นการออกทริปครั้งแรกที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆโอเค ไป
A few moments later.
เฮ้ยทำไมรถมันสายๆวะ วันหนึ่งนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ารถมันสายๆแปลกๆอ่ะ ปั๊บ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  ลงก่อน เหมือนรถมันสายๆป่ะเมื่อกี้ ข้างหลังรู้สึกบ้างว่ามันดิ้นๆไหนลงลงก่อนดิ เมื่อกี้มันสายๆใช่ไหม โอ้โห โอ้โหชัดเจน ยางแบน โอ้โหทุกคนดูดิ เป็นไงอะตัวหนัก จริงๆมันไม่แบนหรอกแต่เหมือนตัวคนซ้อนจะหนัก <laughs> ทำไงดีอะเจอปัญหาแล้วออกเดินทางมาแป๊บเดียว เจอปัญหาเฉยคนหนึ่งอะฮัลโหล รถยางแตกเนี่ยมันมันต้องกลับไปข้างในเมืองแหละ โอเคโอเค ตากล้องบอกว่าตอนนี้ถึงร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว ก็หลังจากที่ยางเรามีปัญหานะทุกคนผมเนี่ยก็ประคับประคองนะฮะให้รถเนี่ยมันไปถึงที่ร้านที่เรากำลังจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็ตากล้องก็ไปรอ standby อยู่ที่ร้านแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่านะ โอเค
A few moments later.
โอเคฮะหลังจากที่เรามาถึงร้านแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ให้ทางช่างเนี่ยเช็คในเรื่องของปัญหาของยางที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นพันธมิตรกับทางเชลนะฮะเส้นทางเนี่ยก็อาจจะมีแบบขรุขระบ้างนะเพราะเราเนี่ยจะไปต่างจังหวัดนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ก็คือสภาพอากาศนะครับปัจจัยภายนอกเนี่ยอ่ะซึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลต่อสมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือแบบฝนต่างๆอะไรเงี้ยดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับว่าน้ำมันเครื่องตัวไหนเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อรถของเรานะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ยก็จะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยพร้อมสำหรับทุกเส้นทางครับ โดยวันนี้เนี่ยผมเลือกน้ำมันเครื่อง Shell Advance Ultra สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับออกแบบมาเพื่อการปกป้องอย่างเหนือชั้นและพัฒนาขึ้นมาจากเทคโนโลยีเพลียวพัทเพื่อการทำงานที่เต็มสมรรถนะไร้กังวลแน่นอน เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าเทคโนโลยีเพียวพัทเนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรของเชลด้วยการแปลงก๊าซธรรมชาติเป็นผลิตภัณฑ์ของเหลวนะครับคุณภาพสูงทำให้ได้น้ำมันพื้นฐานบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและน้ำมันเครื่องนี้เนี่ยยังมีความสะอาดอย่างสูงสุดไร้สิ่งเจือปนพร้อมเทคโนโลยี Active Cleansing สูตรพิเศษจากเชลทำให้น้ำมันเครื่องนี้เนี่ยทำความสะอาดและปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่าเดิมสะอาดใสแจ๋วแน่นอนครับทุกคนโดยคุณสมบัติเด่นของน้ำมันเครื่อง Shell Advance นะครับก็หนึ่งเลยให้เครื่องยนต์เร่งได้เต็มกำลังนะครับช่วยรักษาระดับแรงม้าทำให้ไม่เกิดการสูญเสียพลังงานในระยะ หนึ่ง หมื่นสองพัน กิโลเมตรทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยทำงานได้เต็มสมรรถนะเหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้รอบสูงๆอย่างผมนะฮะอย่างที่สองเลยนะครับปกป้องน้ำมันเครื่องจากการสึกหรอได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอย่างที่สามนะครับปกป้องเครื่องยนต์ที่อุณหภูมิสูงช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีนะครับและที่สำคัญไม่เสื่อมประสิทธิภาพเมื่อเครื่องยนต์เรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้น โอเคเปลี่ยนเสร็จ เสร็จแล้วจ้า
แป๊บเดียวเนาะไม่นาน
ใช่ก็ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะแบบว่าไปลุยทุกเส้นทางเลย
ไปถ้าเสร็จแล้วก็ไป
ไปเลยนะไม่พักเหนื่อยเลย
เออไปดิ ไม่พักนี่ก็พักแล้วไง
โอเคไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันทุกคน
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็มาถึงที่เรียบร้อยนะอันนี้เป็นที่ไหน่นะ
ใช ตอนนี้เราอยู่กันที่ เออ ควานช้างอยุธยานะคะทุกคน
อ่าคนทำเนี่ยเพราะเพราะว่าเราเจอปัญหาไงตอนแรกเราเราเจอปัญหาอะไรก็คือปัญหารถเรายางแตก
ใช่ ใช่
เออเพราะว่าคนซ้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะ
<laughs>
นั่นแหละคนซ้อนค่อนข้างที่จะหนักวันนี้เราก็เลยจะพามานั่งของที่หนักกว่าคืออะไรคือน้ำตาลนั่นเอง ควัน
เห็นน้องไหมหันไปดูเร็วหันไปดูน้อง
มานี่ตามมาดูมาเดี๋ยวพาไปดูช้าง อ่าถ่ายเข้าไปเลยนี่ถ่ายไปตามไป นี่ทุกคนคือแบบช้างตัวใหญ่มากแต่ตัวเล็กกว่าน้ำตาลงงอ่ะ
ระวังรถนะทุกคนดูน้องดิ
เฮ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะ น่ารักมากเหมือนน้ำตาลเลยเนาะ ลองเข้าไปดูสิตากล้อง
ไอ้น่ารักจังเลย
เข้าไปจับดิใช้มือจับเฮ้ยดูจืดน้องดูจืดน้อง
น้อง หุย ป้า อย่าทำน้องนะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่วังช้างอยุธยากันแล้ว
อยุธยา
อยุธยานะก็อยากจะบอกว่าตอนนี้อุ้ยตื่นเต้นมากเลยไม่เคยแบบว่าเจอช้างเยอะขนาดนี้เลยชื่ออะไรอันนี้น้องชื่ออะไร
ชื่อชมพู่ค่ะ
ชมพู่ฮะอันนี้คือใครที่อยู่อยุธยาก็รู้จักอยู่แล้วแหละส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้คือแบบเขาจะเดินทางมาได้ไงบ้าง
ก็อยู่ในเกาะเมืองเลยค่ะ อยู่ตรงศาลหลักเมืองค่ะ
อ๋อแล้วภายในวังช้างนี่เขามีแบบว่ากิจกรรมทำอะไรบ้างครับ
ก็เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ก็จะมีโชว์ช้างค่ะ แล้วก็มีขี่ช้าง
อ๋อ
แล้วก็ให้อาหารช้างค่ะ เปิดแปดโมงเช้าค่ะ ปิดห้าโมงเย็นค่ะ
อ่าเขาเลี้ยงดูดีมากเลยนะดูดิช้างแต่ละตัวนี่แบบอ้วนมากขุนพันธ์มาอยู่ปะเนี่ย อ่าเล่น
ไม่กูกูกูกลัวไม่กู
นั่งแล้วมาสิ
ไม่กูนั่งตรงนี้ทำไม
ยืนเฉยยืนเฉย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้หรือยัง
เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว โอเคกันทุกคน
โอเค
ไม่อะไรล่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วังช้างอยุธยานะฮะแล้วก็เอ้ยที่สำคัญเขาบอกมีขี่ช้างด้วยจับตั๊กแตน
พูดใหม่ ไม่ใช่ขี่ช้างพอช้างเฉย
ขี่ช้างเออที่นี่ก็เรียกว่าเป็นที่แบบว่าท่องเที่ยวที่แบบว่าชื่อดังย่านอยุธยานะใครที่แบบว่า แวะมาก็มาสิ
ๆเอ้ย
เฮ้ยน้องมีผมด้วยเห็นไหมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปขี่ช้างจากแรงกันนะ
เย่เออ
เดี๋ยวเราไปขี่ช้างจากตั๊กแตน ไปเดี๋ยวเราไปขี่ช้างจากตั๊กแตนกันเถอะ
จ้า
นี่ทุกคนถ้าหันไปด้านซ้ายของเราก็จะเห็นเป็นวัดราชเออได้ feel แบบเฮ้ยมาย้อนยุคหนึ่งแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ยชบาแก้วชบาแก้วเหรอครับ
ใช่ ไม่ใช่
เพื่อนแก้ว
เพื่อนแก้ว
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกมากนะซึ่งการเดินทางในครั้งนี้โอ้โหหล่อมาก
สนุกมาก
ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้บอกเลยว่าสนุกมากถึงไม่ได้เจอปัญหานะเออเขาเรียกว่าอะไรนะวันนี้ก็เจอแบบหลายปัญหาอยู่นะจริงๆตอนมาก็ยางแตกไม่ใช่แตกหรอกมันรั่วมันซึม
ยางแบน อืมจริง
แล้วก็มีน้ำมันหมดด้วยนะน้ำมันจะหมดแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นกล้องเราแบตหมดไง
ใช่แล้ว
เออแล้วก็น้ำมันหมดอีกแล้วค่อนข้างที่จะแบบมีอุปสรรคเยอะตัว
จริงป้านี่ไม่เคยแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์แบบมาไกลขนาดนี้มาก่อน <gasps>
ใช่ ก็คือผมคิดว่าความสุขนะความสุขการเดินทางคือไม่ใช่ว่าถึงจุดมุ่งหมายไวหรือแบบอะไรนะแต่มันอาจจะแบบว่าเรื่องราวระหว่างทางว่าเราแบบได้เจออะไรบ้างอย่างงี้นะอืม
ใช่สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละเออแล้วก็อยากจะฝากถึงทุกคนว่าเวลาจะไปไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้เตรียมพร้อมรถด้วยไม่เหมือนผมของผมไม่ค่อยเตรียมพร้อมหรอกแต่ก็ดีนะที่เครื่องไม่มีอะไรไม่วันนี้ไม่มีปัญหาที่เครื่องมีปัญหาที่ปัจจัยภายนอกล้วนๆเลยและทุกคนก็ต้องขอบคุณวังช้างอยุธยาด้วยที่อนุญาตให้เรามาถ่ายด้วยนะฮะ
ใช่ ต้อง
นั่นแหละ
มาเที่ยวกันได้นะทุกคน <gasps> อะไรอะไรทำไม
ไม่ไม่มีอะไร
อืม
และที่สำคัญนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยที่เราได้ item พิเศษสำหรับการดูแลรักษารถก่อนที่เราจะออกมานะก็คือน้ำมันเครื่องของ
Shell Advance Ultra สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นั่นเอง
ใช่ก็คือน้ำมันเครื่องสูตรพิเศษเลยที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่เหมาะสมสำหรับรถนั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถอ่ารถ automatic ก็สามารถใช้ได้นะแต่ก็จะเป็นสูตรของเขาด้วยแล้วก็จะเป็นสูตรของบิ๊กไบค์ซึ่งจะมีตั้งแต่
อ๋อคือมันมีหลายสูตรเหรอ
อ่าจะเป็นตั้งแต่แบบว่าสังเคราะห์แท้สั่งหรือว่าจะเป็นแบบแล้วแต่สูตรของรถเลยก็มีเยอะมากแล้วถ้าใครนะที่สนใจอ่าหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะผมจะทิ้ง่ลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกด
ใช
subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยเป็นไงบ้างวันนี้ขอความรู้สึกหน่อย
วันนี้สนุกมากก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาแบบต่างจังหวัดมาเที่ยวท่ริปอย่างนี้
อา ใช่
วันนี้ก็สนุกมากแล้วก็มาเจอน้องช้างด้วยได้มาขี่ช้าง
สนุกมากนะ อ่า จับตั๊กแตน
เออครั้งแรกนะเนี่ยขี่ช้างไม่เคยขี่
จริงปะเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เย้เสร็จแล้ว